สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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 
ะ ไม่ใช่เล่าก่อนเล่าก่อน
อ่ะ
เปิดถึง moment ก่อนทำไมไลฟ์
ล่า ล่าสุด
ทำไมไลฟ์ กับแฟนคลับ
หมายถึงหนังแวมไพร์ใช่ไหม
ไม่ใช่
เอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดครับ ครับก็
เป็นไงบ้าง
บรรยากาศอุ่น
ก็จริงๆใจหายผมใจหายแล้วก็ดีใจด้วยในเวลาเดียวกันเพราะว่าจริงๆเป็น งานสุดท้ายของ บี เค พี พี Project ด้วยที่เราจะทำงานภายใต้โปรเจกต์นี้แบบแบบเป็นทางการอะไรเงี้ยครับก็ใจหายเพราะว่าเราเราอยู่กับโปรเจกต์นี้มาค่อนข้างนานมากๆเลยครับประมาณสองปี
ครับ อืม สองสามปีครับ
แล้วก็ใช่แล้วก็เหมือนกับว่าไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะมีโอกาสได้มาเหมือนทำอะไรแบบใหญ่ๆแบบนี้แบบด้วยกันยาวๆอีกไหมอะไร
ครับ
น้ำตาไหลพรากเลยนะคะลูก
ครับ
อะไรนะครับ
น้ำตาไหลพรากเลยนะคะ
น้ำตาไหลพรากทั้งคู่เลย
แสงมันจ้าอ่ะ
โอ้โห เมา
ฝุ่นมันเยอะด้วยครับเข้าตาด้วย
เออ ความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงอะตอนตอนที่แบบว่าเราพูดถึงกันและกันอะไรอย่างเงี้ย
พีพี
เราปลื้มใจกันแหละครับผมหมายความว่าพี่รู้สึกว่าพี่ดีใจมากที่เหมือนอย่างที่พูดบนเวทีเลยคือรู้สึกว่า เราดีใจที่ที่เขามาอยู่กับเราตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับผมคือ เราทำโปรเจกต์นี้กันมานานก่อนน่าจะเกิดโปรเจกต์นี้เราก็มีการเวิร์กช็อปหรือมีการเจอกันอีกคือเหมือนเรื่องราวต่างๆแบบหลายๆเหตุการณ์เราผ่านมาด้วยกันเราอยู่ด้วยกันมาตลอดอะไรเงี้ยครับผมดีใจมากที่วันสุดท้ายของโปรเจกต์ก็ยังอยู่กับเขาอยู่แล้วก็หลังจากโปรเจกต์เราก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่
มันคือหลายคนก็ตะใจแป้วว่าเอ๊ะ จะไม่จะไม่
มันจะมีภาคสามไหม
เราเออ
จะมีภาคสามไหมอะไรอย่างงี้
ก็จริงๆจริงๆภาคสาม ยังยังไม่มี plan ยังไม่มี plan ตอนนี้อะไรเงี้ยครับก็อาจจะเป็นเรื่องของอนาคตอีกยี่สิบปีเขาอาจจะแบบอยากจะทำเป็น
โอ
เป็นอากงเต๋โอเอ๋วอะไรอย่างงี้
้ รอแล้วนะ
แบบมาเล่นคู่กันอีกอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ตอนนี้ยังไม่มี
เออ
plan นะ
แต่ว่าเป็นเสียงเรียกร้องก็เยอะพอสมควรนะว่าอยากอยากอยากกันอีกเลย
ทำงานร่วมกันตรงนี้เรามีคุยกันเยอะไหมหรือว่าคุยกันสองคนไหมถ้าเราจะกลับมา
จะทำงานด้วย
ก็จริงๆสำหรับผมกับพีพีผมผมว่าเราทั้งคู่แหละเรา happy มากๆที่เราจะทำงานด้วยกันแล้วเราก็เหมือนรู้จักกันดีมากๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็จริงๆยินยินดีทำอยู่แล้วแต่ว่าแค่แค่หมายความว่าสำหรับ บี เค พี พี Project อันนี้มันมันมันจบไปแล้วแล้วเราเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะมีโอกาสได้มาทำอะไรที่มันแบบพิเศษพิเศษแบบนี้อีกหรือเปล่า
ครับผมคือถ้ามีโอกาสพวกเราก็อยากทำงานด้วยกันอยู่แล้วครับผมแต่ว่า
หรือว่าเราจะมาเป็นดูโอร้องคู่กันเพราะว่าพีพีก็มาทางนี้แล้ว
ใช่
ทางไหนนะครับ
หมายถึงเพลงเพลงคู่กันเพลงดู
คู่กัน ดูโอร้องเพลงคู่กัน
เป็นเพลงคู่กันเหรอครับ
เออ
เพลงคู่รอติดตามครับเอ
อ่า งั้นแสดงว่า
้ย
ไม่มีเหรอ
แสดงว่าจะมีโปรเจกต์นี้
แสดงว่าไม่มีอ่ะ
อ้าว
อ่า
เราเรารอติดตามครับผมรอติดตามครับ
แต่ว่า
งั้นทุกคนก็ลุ้นผลงานต่อไปของเราทั้งคู่อ่ะทุกคนยังแบบอยากจะให้เราเราทำงานคู่กันตลอดไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็จริงๆผมผมว่ามันหลังหลังจากนี้พอจบ บี เค พี พี Project มันอาจจะมีงานที่เหมือนเราต่างคนต่างไปทำด้วยแล้วก็เหมือนมีงานที่เราทำร่วมกันด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วในเรื่องของการทำเพลงอะไรเงี้ยพีพีเขาก็มีทำเพลงในฐานะศิลปินเดี่ยวของเขาผมก็มีทำศิลปินเดี่ยวของผมแต่ว่าเราก็ยังมีโปรเจกต์ที่เรายังมีโอกาสที่จะมาออกเพลงร่วมกันได้อยู่
ใช่ครับ
อย่างพีพีล่ะถ้ามีเป็นซิงเกิลหน้าอยากให้เขาไปเล่นเป็นพระเอกบ้างไหม
ทุกคนเรียกร้องนะ
ซิงเกิลหน้าเหรอครับผม
เออเรียกร้องให้เออ
เขาไม่อยากไปสิ
ใช่เปล่า
อ่า
เขาไม่เคยเช็คหรอก
เออ
เพลงผมยังไม่เคยฟังเลยผมฟังเขาทุกคนอยู่แล้ว
ก็เราอยู่ด้วยกันทุกวันอยู่แล้วเออ
อยู่ด้วยกันทุกวันยังไม่ได้ฟังเลยคุณพี่
แล้วเราอ่ะจะเอาเขาไปเล่น เอ็ม วี หรือเปล่า
เพลงผมนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเพลงนี่เขาเป็นเป็นเป็นเล่นกับผมเนี่ย
เออ
หกเพลงเลยนะเพิ่งจะมีแค่สองเพลงเองที่เขาไม่ได้เล่นนะ
เออ
แล้วเอาแล้วเราน้อยใจไหมเราเราเขามีเขามีเพลงเขาไม่ให้เราไปเล่นน่ะ
มองแรงนะ
ก็มันแล้วเหรอเขาอยู่แล้ว ผมไม่บังคับใจใครอยู่แล้ว
เราเราก็อยากแบบว่าเออมีมุมมองใหม่ๆบ้างหมายความว่าแบบภาพจะได้แบบว่า
แซวแซว
เล็กแบบ ไม่ซ้ำอะไรอย่างงี้กลัวคน่เบื่อ
ใช แบบสร้างความสดใหม่หาเคมีใหม่ๆมาแบบเข้าคู่บ้าง
ใช่ใช่ใช่ครับ
แสดงว่าในอนาคตน่าจะมีสิทธิ์ว่าให้เขาเป็นพระเอกเอ็ม
เอ๊ะมีเสียงหายไปเลยนะ
วี ใช่ไหมในอนาคตหน้าเขาจะเป็นพระเอก เอ็ม วี ของเรา
เขาก็เป็นพระเอกอยู่แล้ว
เป็นพระเอกอะไร
ในจอหรือในใจ
อะไรนะ
ในพระเอกในจอหรือในใจ
ในจอหรือในใจ
อ่าอ่า
เอ่อ
อ่าอ่า
ทั้งในจอและในใจอ่า
อ๋อ
อ่ะโอเคนะมีอะไรอีกไหม
เออ บิวกิ้น
อ๋อ
แจม
ครับผม
เทศบาลนครรังสิต
ไปขึ้นคอนเสิร์ตแจมกับพี่อิงอ่าเป็นไงบ้าง
ก็จริงๆเอ่อเคยเคยเราสองคนน่ะเคยไปดูพี่อิงเล่นที่ที่ร้านร้านหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเราก็เหมือนว่าไปดูแล้วพี่อิงเขาก็ชวนเราขึ้นแต่ว่าวันนั้นน่ะเราไม่ได้ขึ้นเนาะ
ใช่วันนั้นเหมือนยังไม่ได้แบบเตรียมตัว่มาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผม
เรา ใช แล้วเหมือนก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยพี่อิงเขาก็บอกมามาร้องด้วยกันสิเราก็บอกเฮ้ยเราอยากขึ้นเพราะว่าเราเราไม่เคยร้องบรรยากาศแบบนี้แบบในในในร้านแบบนี้คนก็จะแบบเหมือนสนุก enjoy อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราเราอยากลองบรรยากาศใหม่ๆดูแล้วเหมือนกับว่าครั้งนี้ก็เลยเหมือนกับว่านัดหมายไปจริงๆทีแรกกับผมจะไปคนเดียวพอผมไปปุ๊บวันนั้นอะผมก็เลยชวนพีพีไปด้วยก็เลยพีพีเขาก็อยากไปเซอร์ไพรส์พี่อิงอะไรเงี้ยก็เลยพีพีก็เลยไปด้วย
ก็เลยแบบแบบไปเซอร์ไพรส์นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เก๋ๆนะ
โอเค
พอขึ้นโชว์ด้วยกัน
ก็เป็นบรรยากาศใหม่ๆครับผมเพราะว่าตัวเราเองเราเราสองคนยังไม่ได้มีโอกาสไปเล่นตามร้านอะไรอย่างนี้เลยพอได้ไปก็เออได้ประสบการณ์ด้วยแล้วก็ได้บรรยากาศใหม่ๆได้ inspiration ใหม่ๆด้วยครับ
เทพ
พีพีเขาเก่งนะเดี๋ยวนี้
โอเคนะ
โอเคขอบคุณ
อ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ พี่เต้ก่อนถ่ายรูปก่อนแป๊บเดียว